ขอจับหน่อยนะจ๊ะได้บุญร่วมกัน
โอ้ยโอ้ยฮิว ฮิว ฮิว โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิว
ดังเข้าดังเข้า ให้ดังเข้าหน่อย
ฮิว
อ้าวเป็นไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮิว
เราต้องดังค่ะ
ฮิว ฮิว
ครบยังนะครบยัง ครบยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
ฮิว อ้าวแห่แห่กลับวัด โอ้ย ฮิว เนี่ยเดี๋ยวอารอก๊อฟ ฮิว ฮิว
ขอจับหน่อยนะจ๊ะได้บุญร่วมกัน
โอ้ยโอ้ยฮิว ฮิว ฮิว โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิว
ดังเข้าดังเข้า ให้ดังเข้าหน่อย อ้าวเป็นไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮิว
เราต้องดังค่ะ ครบยังนะครบยัง ครบแล้วครบแล้ว
อ้าว อ้าวแห่กับวัด แห่กับวัด
โอ้ได้บุญเยอะแล้ว
เอาเต้นด้วยแห่กับวัดแล้ว ตะละแดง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 แล้ว
ระวงไหมแม่
แดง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 
โอ้ย พักหลังๆมันเสียงโหยหวนจังเลย
ข้าวกลางวันอิ่มไปแล้ว หมดแล้ว
หมดเด็กข้าวต้ม
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เขาดันดินนี่นะดันดินได้เลยเนี่ย นะ
ไปอยู่กับป้าลูก ป้าแบกไปแล้วเห็นไหม เต้นแล้ว
เต้น
เอาใครเต้นถูกหวย เอาใครเต้นถูกหวย จ้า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 เอาเต้นแล้ว รางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ เอวไปเอวไป จ้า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  เอ๊ะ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  เอาใครรำเป็นนางฟ้า เอาใครเต้นเป็นเทวดา ไปเหล่านางฟ้าเหล่าเทวดาเอาไปเลย
ถวายพระคุณเจ้านะครับที่โรงครัวนะครับเอาน้ำปานะมาถวายพระคุณเจ้าด้วย ครับขอกราบเรียนเชิญพันตำรวจโทนรินทร์ท้ายเมืองเป็นประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับครับขอกราบเรียนเชิญครับ
โทษนะคะ โทษนะคะ
ครับในการทำบุญทุกครั้ง นะครับเราจำเป็นจะต้องรับศีลกันก่อนนะครับผลบุญที่เราทำจึงจะสำเร็จผลนะครับ เดี๋ยวเรา มากราบพระบูชาพระรับศีลกันนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา